พลังแห่งความฝันขับเคลื่อนชีวิต ไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่เคยดับ ท่ามกลางโลกอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ละคนล้วนมีความฝันที่แตกต่างกัน บางคนใฝ่ฝันถึงความสำเร็จ บางคนใฝ่ฝันถึงความมั่งคั่ง บางคนใฝ่ฝันถึงความสุข ความฝันเปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนชีวิต เป็นแรงผลักดันให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัด มุ่งมั่นต่อสู้กับสิ่งที่สร้างปัญหา แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความฝันของแต่ละคนยิ่งใหญ่ ขนาดความฝันไม่ได้วัดกันที่ความยากหรือความง่าย หรือโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและความตั้งใจของแต่ละบุคคล ผู้คนมากมายที่มีความฝันยิ่งใหญ่ ล้วนผ่านร้อนผ่านหนาว เผชิญอุปสรรคและความท้าทายมามากมาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่เคยยอมแพ้คือ แรงผลักดันจากภายในจิตใจ แรงผลักดันเหล่านี้มาจากหลายแหล่งในแง่มุมต่างๆ เช่น ความเชื่อในตัวเอง ความรักจากครอบครัว แรงบันดาลใจจากบุคคลที่ชื่นชอบ หรือความปรารถนาที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างบุคคลที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่และไม่เคยยอมแพ้มีมากมาย เช่น นักกีฬา ผู้ฝึกฝนอย่างหนัก ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อค้นคว้าหาชัยชนะในระดับโลก นักดนตรี ผู้ฝึกฝนฝีมือแต่งเพลงและสร้างผลงานเพื่อมอบความสุขให้กับเหล่าผู้คน นักวิทยาศาสตร์ ผู้มุ่งมั่นค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลก นักธุรกิจ ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์และขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อสร้างความมุ่งมั่นและพัฒนาเศรษฐกิจ อาสาสมัคร ผู้เสียสละเวลา แรงกายแรงใจ เพื่อช่วยผู้อื่นและสร้างสังคมที่ดี ความฝันของแต่ละคนล้วนมีความหมายและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น จงอย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณ จงมุ่งมั่น ทุ่มเท และพัฒนาตัวเอง สักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะพลังแห่งความฝันนั้นยิ่งใหญ่และไม่มีอะไรเปรียบไปได้